สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ยังอยู่กันที่เดิมนะครับผมช็อปวัยรุ่นอินโดนะครับด่านสำโรงหนึ่งนะครับสมุทรปราการนะครับเข้ามาสุดซอยเลยนะครับร้านอยู่ซ้ายมือนะครับวันนี้มาเจียโน่สีเหลืองกันบ้าง นะครับ ไป ไปรีวิวกันครับผมก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เจอกันบ่อยนะช่วงนี้นะ
เจอกันบ่อยครับ
วันนี้รถอะไรดีครับวันนี้
<laughs> วันนี้ก็เจียโน่อีกเหมือนเดิมครับวันนี้
วันก่อนสีอะไรไปแล้วพี่
สีขาว
ขาว
ก่อนหน้านั้นก็เขียว
เขียว เขียวแล้วก็เหลือง
เหลืองครับผม
ขบวนการเจ็ดสีไหมเนี่ย
<laughs> ยังยังยัง
ยังยังไม่ถึงนะสามสีแล้วนะ
สามสี่แล้วครับ
คันนี้สไตล์เหมือนเหมือนกับทุกคันที่ผ่านมาไหมพี่หรือว่าน้อยกว่าหรือว่ายังไงพี่
อ่าคันนี้ลูกเล่นอาจจะเยอะกว่านิดนึงครับ
อ๋อลูกเล่นเยอะกว่าของแต่งเยอะอะไรแบบนี้พี่
ครับ
อ๋อโอเคอ่ะพี่อ๋องทำอะไรบ้างอะพาไปดูดีกว่า
โอเคครับผม คันนี้นะครับก็สไตล์ก็จะเหมือนคันเขียวหน่อยนะครับ แต่ อ่าพวกคิ้วอ่าหน้าปัดอะไรเงี้ยเนี่ยจะใช้เป็น เหมือนคาร์บอนแต่จริงๆเป็นเขาเรียกอะไรนะฟิล์มลอยน้ำใช่ไหมอ่าฟิล์มลอยน้ำครับผม
ฟิล์มลอยน้ำ
แล้วก็มือเบรกก็ทำสี powder coat นะครับผมซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ครับ
powder coat
ใช่
สีฝุ่นสีฝุ่น
ครับ
นี่สีเหลือง
แจมแจมมาสีชมพู
เออสีชมพูแล้วสองคันนั้นใส่เหมือนกันเลยนะสีชมพู
ครับอ่าแล้วก็หน้าไมค์นะครับคันนี้ก็จะใช้เป็นลาย Spoon
แน่น สวยดีเปิดให้ดูได้ไหมครับพี่หยอง
นะครับ อะไรนะครับ
ในลองเปิดดูดีเปิดดูนะครับ
อ่าได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นฟิล์มเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับคันเขียว
เออ ที่ดีเอาเวลาเปลี่ยนพี่หยองเราต้องเอาทั้งแผ่นออกหมดเลยครับจริงไง
ครับ อ่าใช่ครับ ต้องเอาทั้งแผ่นถ้าถ้ายิ่งใส่ติดแผ่นฟิล์มนี้ต้องแกะ แกะหน้าไมค์มาเลยใช่ครับหรือหน้าไมค์ออก
ต้องรื้อเลยโอ้ รถใหม่ก็รื้อเลยรถกี่โลนะเจ็ดพันโลเอง
ครับ
นี่ไม่รู้ทำตั้งแต่กี่โลนะรถเนี่ย
ครับ แล้วก็ ล่าสุดเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับ ก็ฟิล์มหน้าไมค์แล้วก็ฟิล์มไฟหน้า
อ๋อฟิล์ม อ๋อนี่อันนี้ติดจากข้างนอกนะพี่หยอง
ครับอ่า ใช่ครับติดจากข้างนอกครับ
เออมันก็
แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลัง
มันก็ไปทางโทนเดียวกันเลยนะพี่นะ
ครับ
ไฟเลี้ยวหน้าหลัง
ใช่ แล้วก็มีไฟโลโก้
เอานี่ นี่นี่นี่ ลืมดูเลยพี่หยอง
อ่า นี่ มีไฟโลโก้เหมือน สองคันที่ผ่านมา
สองคันที่ผ่านมาทำไมเขาฮิตกันจังนะพี่นะแบบนี้นะ
มันก็ลูกเล่นมันมันดูสวยดีนะ
ลูกเล่น ลูกเล่นเยอะ
ใช่ ดูสวยดี
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นเลี้ยวหลีด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นเลี้ยวหลีด้วย ครับ นี่ แล้วก็มีไฟผ่าหมากนะครับออปชั่นจะคล้ายๆกันหมด
ตามมาโอ้โห
แล้วก็มีต๊อปไฟสูง
เป๊ะ โอ้โหมียันสต็อปไฟสูงอ่ะ
ใช่ครับ
ชัดเจนเลยครับ
<laughs>
ชุดล่างนะครับพี่หยอง
ชุดล่างนะครับคันนี้โหลด หนึ่งจุดห้า ครับผม
โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้ว
ใช่ครับเซ็ตน้ำมันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วแล้วนอกหรือในครับพี่ตัวนี้โหลดนอกโหลดใน
อ่าอันนี้โหลดในครับคันนี้โหลดใน
โหลดอ๋อโหลดในเลย
ใช่ครับ
โหลดในเลยแล้วนอกด้วยไหมพี่ นอกด้วยไหม
นอกนอกไม่ได้โหลดเพิ่ม
เอาไม่นะนอกไม่
ครับผม
พอดีเป๊ะเลยแกนไม่ตัดนะพี่นะ
ใช่ แกนไม่ตัดครับ
นี่ชอบโคตรชอบพี่แกนมันใหญ่มาตั้งแต่กำเนิดอะ
ใช่
เวฟไออะ
ครับแกนเท่าพี่เซกมาเลยอ่ะ
สามเอ็ดเลยอะโอ้โหใหญ่เนี่ยถึงว่าทำไมเขาทำรถวิ่งกันเร็วๆพี่หลังถนนนะแล้วรถไม่ไม่ค่อยสายเลย
ครับ นิ่งมาก
นี่ไงชุดหน้าแบบใหญ่พี่ใหญ่จากโรงงานเลยเพราะบ้านเราพี่ถ้าพูดตระกูลว่าถ้าสามเอ็ดขึ้นไปอ่ะส่วนมากจะเป็นร้อยห้าสิบขึ้นถูกเลยเห็นไหม
ครับ ใช่ ใช่ใช่
พวก พี ซี เอ็กซ์ หรือว่าพวกตระกูล ซี บี อาร์ เนี่ยจะขึ้นไปหมดเลย
ครับ
นี่รถเล็ก
ด้วยด้วยทรงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำไมเขาถึงมาทำเป็นแกนใหญ่นะพวกนี้นะอ่าทั้งทั้งที่รถมาร้อยร้อยยี่สิบห้าซีซีเองแต่แต่แต่ก็ดีอะผมว่าดีนะ
จริงพี่ใหญ่แต่เกิดเลยอ่ะ ใช่ครับ ใช่ถ้าพวกคลิกร้อยยี่สิบห้าอะไรพวกนี้คือเล็กหมดเลย
ใช่
ดูดีตระกูลนี้มาแบบใหญ่เลยพี่
ครับ
ดีก็ดีนะผมว่า
อะไรเขาเหลือหรือเปล่า
อืมน่าจะ
<laughs> ครับ
<laughs> ช่วงล่างก็อันนี้จานอะไรพี่หยองจานเดิมเหรอ
จานเดิมครับจานเดิมทำสีเฉยครับสนิมขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่มันจานไส้ดำ
นะจานไส้ดำเหรอเอาโอเค
ไส้ดำไส้ดำจานไส้ดำอันนี้พ่นสี
<laughs> ครับ พ่นสีใช่ครับ
พ่นสีตรงกลางดำไปก่อน
ล้อเป็นงานสี powder coat ครับผมล้อแชมพู
powder coat powder coat อันนี้พี่หยองเจ้าของเขาไปสับมาหรือว่ายังไงอ่ะ
อ่าไปสับมาครับไปสับมา
สับ กี่พันอ่ะพี่
น่าเท่าไหร่ พันหก
พันหกก็คือค่าสับ
ครับช่วงนี้ช่วงนี้ยิ่งถูกกว่าอีกนะช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาแข่งกันถูกกว่าผมไม่แน่ใจ
แข่งนัวแข่งกันรวยอ๋อไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ
พันหกนี่คือรวมเปลี่ยนใส่ยังครับ
ใช่ครับ
สับ
สับ
สับใช่ไหม
แล้วก็จุบเลดได้ไหม
จุบ ซี เอ็น ซี ด้วย
อืมราคาโปรโมชั่นนะ
จุบเลทตัวนี้พี่ ฮะ
ราคาราคาโปรโมชั่นช่วงนั้นเขา
มันมันถูกยังไงพี่งงมากเลยนะแล้วค่าต้นทุนการทำ powder coat พี่มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ
ใช่
ต้องมีห้องอบต้องมีสีฝุ่นอีกแล้วก็
<laughs> ครับ
แล้วต้องปิดจมูกด้วยตลอดนะพี่เวลาทำอ่ะยากนะ
ใช่ หลายขั้นตอนครับ กว่าจะได้
แล้วทำไมมันขายกันถูกจังอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับตรงนี้
<laughs> แล้วมันงานโอเคไหมพี่
<laughs> ได้อยู่นะงานสวยอยู่นะ
ได้นะคือต้องสับใช่ไหมพี่แล้วถ้าเรา
ก็ก็ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่อยากรอก็ต้องสับอะครับ
อ๋อแล้วแต่ถ้าเราเอาของตัวเองทำเลยนั่นคือมันต้องรถไปตั้งไว้ใช่ไหมพี่หรืออย่างนั้นไหม
ใช่หรืออาจเราอาจจะต้องไปถอดล้อทิ้งไว้อาจจะเป็นอาทิตย์อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นครับ
อ๋อแต่คือคือสับไปเลยจบๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าคือทางร้านเขาก็ต้องดูเลยใช่ไหมว่าถ้าคนมาสับก็
อ่าเขาเขาก็ต้องดูสภาพล้อด้วยอ่าใช่
จะดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาคดมั่งมาดุ้งมั่งแต่เรื่องสีลอกก็คงปกติ
ครับแต่ว่า ครับแต่แต่ด้วยตัวรถมันยังเป็นรถใหม่มันมันมันก็น่าจะแบบไม่ค่อยจะอ่าใช่แม็กมันก็ไม่น่าจะแบบเหมือนพวกเวฟพวกถ้าพวกเวฟมันมันค่อนข้างมันจะหลายเวอร์ชันแล้วเงี้ย
ยังใหม่อยู่ใช่ใช่อันนี้อันนี้น่าคิด ใช่ใช่ครับ
ครับ
ผมจะตกใจเลยตอนแรกคิดว่าเออสองพันกว่าสามพัน ก็จะไม่แปลกใจเลยที่ไอ้นี่พันหก
<laughs> ครับ <laughs>
งงเลยแต่งานสวยนะผมว่า
ครับ
เงาดิเงาดิ
ครับผม
อ่าโอเคนะจบไปตรงนี้ นะพี่
ครับ
โอเคอันนี้พี่ก็ยึดสี่ตัวเหมือนเดิมน็อตนะ
ใช่ครับน็อตยึดสี่ตัวเหมือนเดิมครับ
สี่ตัวเหมือนเดิม ครับผม
ค่อยๆเก็บครับคันนี้
มีตรงไหนครับพี่หยอง
ก็คันนี้ก็จะมีเป็นไล่ข้างครับ
ข้างเอ่อข้างนอกเหรอครับ
ข้างใน
<laughs> ข้างในอีกแล้ว
<laughs> ข้างในอีกแล้ว
โอ้ยร้านนี้ก็คือทำไล่ข้างข้างในอย่างเดียวเลยจริง
<laughs> ครับแต่คันนี้ก็จะใช้เป็นอ่า ท่อกรอง เค เอส พี พี นะครับผม
ท่อท่อกรอง
ใช่ครับแล้วก็อ่าไส้กรองใช้เป็น เฮอริเคน
ไส้กรองอากาศอ๋อของของเรดิเคนเป็นเป็นผ้าหรือเป็นสแตนเลสครับพี่
ใช่ครับผม ครับผม เป็นผ้าครับใช่ไหมเป็นผ้าเนาะเป็นผ้า
เป็นผ้า เป็นผ้าสีน้ำแดงแดงแดงน้ำตาไอ้ชมชมชมพูใช่ไหม
สีแดง
แดงทอง
อ๋อสีแดง
ครับผม
ถอดให้ดูได้ไหมเฮ้ยเราเล่นโอ้โหต้องเอาโช้คต้องเอาโช้คลงเลยลำบากไอ้
แน่ <laughs> ครับ
การถอดเนี่ยนี่เวลาไล่น็อตพี่โอ้นี่น็อตอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นน่ะน็อตกรองอากาศอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ต้อง ต้องถ้าจะให้ง่ายก็ยกยูบ็อก
โอ้โหเอออยู่บล็อกง่ายกว่าก็ได้อยู่นะ
ครับผมยกยูบ็อก
อ้าวแล้วโช้คอะพี่เดิมมันสามร้อยยี่ใช่ไหม
เดิมมันน่าจะสามยี่
ใช่สามยี่แล้วนี่อะพี่นี้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ อันนี้ก็สามร้อยยี่เหมือนเดิมครับครับใช้เป็นแก๊สซี่ครับผม
อ๋อสามสามสามยี่เท่าเดิม ไม่เอาเป็นทรงเชงอ่ะพี่
สวนเชงครับ
ทรงเชง
<laughs>
อ๋อสามร้อยยี่ก็คือระดับเดิมมัน
ครับผม
ก็ได้อยู่
ใช่ครับ
ระดับเดิมมัน กี่พันครับพี่พี่เต้ยตอนนี้กี่พันนะ
ยาง
สองพันสองครับ
โอ้โหสองพันสอง
สองพันสอง
ต้นเดียวสองพันสองถ้าเป็นเวฟก็สามพันปลาย
ต้นเดียว ประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับนี่ปรับลงตัวยังเนี่ยปรับลงตัวยังพี่
ปรับแล้วครับ
ปรับลงตัวแล้วนะ
ครับ
โอเคชัดเจนครับผมล้อมาหน้าหลังมือลิงกันเลยชุดนี้ยังเดิม
ยังเดิมอยู่ครับยังยัง
นี่มีน็อตมีน็อต อ่า
ค่อยๆตามคันเขียวไปเรื่อยๆคันนี้
ครับ
ยอมกันไม่ได้ครับสองคนนี้
เอาพี่หยองแล้วแล้วชุดข้างเนี่ยข้างในข้างในทำอะไรบ้างอันนี้มีชามแล้วก็
ครับ มีชามมีเฟืองแล้วก็มีสปริง torque
เฟือง เฟืองขับอ่ะพี่ เฟืองเล็กใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เฟืองสิบสี่
คันนี้สิบสี่ตัวเดียว
สิบสี่ตัวเดียวอ๋อก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือใหญ่ก็คือไว้ไว้เดิมก่อน
ครับ ใช่ครับยังเดิมอยู่
ไว้เดิมไว้ อ่ะประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับข้างหน้าพี่หยองนะ
ครับผมเป็นฟิล์มลอยน้ำ
เป็นฟิล์มลอยน้ำเหมือนกัน
ครับส่วนจับหลังก็ทำเป็น powder coat เป็นสีดำ
powder coat สีดำ
ครับผมเบาะก็อันนี้เบาะปาดหน้าอันนี้น่าจะเป็นโครงเบาะเทียมใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้โครงเบาะเทียม
อ๋อเดิมเก็บไว้
ใช่ครับค่อนข้างจะบางเลยบางแล้วก็นุ่มด้วยอันนี้ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ครับ
กี่พันอ่ะพี่ตัวนี้
เจ็ดร้อย
โอ้เจ็ดร้อย ครั้งครั้งลูกเลยพี่เจ็ดร้อย
ใช่ครับทั้งใบเลย
โห
โอ้
น่าซื้ออยู่
ถูก ไม่แพงเลย
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นเวฟว่าไปเยอะแล้วแล้วนี่โครงเบาะมันใหญ่ได้นะพี่นะ
ครับ
นะประมาณนี้ด้านด้านขวาแล้วครับพี่หยองทำอะไรบ้างท่านี้
อันนี้ก็จะเป็นท่อผ่าเปิดนะครับผมแป๊บตะแกรง
อ่าเปิด แน่เพิ่งเห็นเลย
ครับ
โอ้ยมือหมุนได้ด้วย เออเพิ่งเห็นพี่นิ้วขาดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเลย
เอาเวลาสตาร์ทแล้วมันมันมันหมุนไหมพี่ไม่หมุนดิ
มันมันมันจะหมุนแค่เวลาโดนลมครับ
เวลา อ๋อเวลาขี่ว่างั้น
ครับ
เออเพิ่งเคยเห็นนะเออแปลกดีนี่หม้อน้ำอะไรเนี่ยเดิมป่ะ
หม้อหม้อน้ำเดิมครับ
อ๋อหม้อน้ำเดิมแล้วก็มาใส่ชุดแต่งเอา
ใช่ครับ
อ๋อ เออเท่ดีเท่ดีเออเราก็เล่นเหมือนเด็กเลยเรา โอ้โหเท่ดีเท่ดีชุดชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่เต้ย กี่ร้อยเลย สี่ร้อยห้าสิบโอเค
สี่ร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้นะพี่อ๋อง
ครับ
มีอีกไหมไม่มีแล้ว
อ่าคันนี้ถ้าจะมีก็พวกรายละเอียดเครื่องครับจะจะไม่เหมือนคันเขียวนะครับ
หก
อ่าพวก
สิบ
พวกลิ้นไอพวกขนาดลิ้นแล้วก็ไอ้นั่นแหละพวกผ้ากรองแล้วก็พวกชามเม็ดอะไรเงี้ยจะจะไล่จะไล่ต่างกัน
ครับ ก็คือทุกคันจะต่างกันหมดเลยมันอยู่อยู่ที่โจทย์คนขับว่าเขาต้องการยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแคมใช้เบอร์เดียวกันกับคันเขียว
เบอร์เดียวกัน
ใช่ครับ
รู้เรื่องอ่ะ มาสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยครับพี่เจ้าของ
นะ
สตาร์ทรถให้ฟังหน่อย จัดเลยครับ ยี่สิบนะพี่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ลองเปิดคันเร่งให้ดูนิดนึง <laughs> เสียงประมาณนี้ครับประมาณนี้
นี่ถ้าเจอด่านนะน้อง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 ไปก่อนเลย
<laughs> มอบเลยครับ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยโดนเลยแบบนี้เสียงแบบนี้
ครับ
โอเคนะครับมันอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะ
ครับ
งบประมาณเท่าไหร่ได้พี่หยองคันนี้ถามเจ้าของดีกว่า
โหมันเรื่อยๆอ่ะ
หมื่นสองหมื่นถึงยังพี่
แต่แต่สองหมื่น
เออแต่ไหนสองหมื่นแล้วผมเชื่อเลยโอเคสภาพนี้ฝากผลงานติดตามหน่อยครับพี่
เต้ยครับ
ครับชื่อเฟซ
อยู่บานครับ
โอเคอยู่ปานครับผมขอบคุณมากครับพี่หยองอีกทีหนึ่ง
ครับผมเฟซหลักเหมือนเดิมครับถ้าสนใจอยากจะมาไล่ข้างหรือจะมาทำเครื่องจะเป็นรถออโต้รถเกียร์ได้หมดครับ
ได้หมดเลย
ทักทักมาสอบถามก่อนได้
ยองมาครับจัดไป
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมยังไงขอบคุณเบลมากๆครับ